สวัสดีครับ มีคนเข้ามายังเอ่ย สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะสวดมนต์กันเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้สวดหลายวันในไลฟ์นะครับ แต่ไปสวดเองข้างนอก โอเค เราสวดมนต์กันนะครับ มา พุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ คุณครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ จบมุสามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะมุติยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภาควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภาควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภาควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยโยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิงปาปะคะโตมะยาขมัทเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมสมิงปาปะคะโตมะยาขมัทเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆสมิงปาปะคะโตมะยาขมัทเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาศสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมปติชานิสังสิโมพรหมะชมหาเทวาสเพยาคาปรายติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหัตติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตถโยวิระโคนายะวิราหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินะสังสิโมพรหมะจะมหาเทวาสเพยาคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหัตติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระหะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสัมปติชามินะสังสิโมพรหมะจะมหาเทวาสเพยาคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหัตติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิรัตถโยวิระโคนายังวิราหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสามานีมามะพุทธสัสวาโหมสัมปจิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเดือเรนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภรัต สีสหัสสะ สุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสิวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนอารัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาคีทานังวลังคันทังสิวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาคีทานังวลังคันทังสิวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตสีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสิวลีจะมหาเทลังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังภารังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันบันทามิสัพพโส ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสังคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรอิทังเมญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโยอิทังเมคุรุปัชชนังจริยนังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัชชนังจรณิยาอิทังเมสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาอิทังเมสัพพเวรินังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรี โอเคครับเรียบร้อยครับ สวดมนต์เรียบร้อยแล้วอนุโมทนาสาธุนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ครับสวดมนต์กันใหม่บ๊ายบายครับ